มื้อนี้ไปได้บักม่วงมาค่ะพี่น้อง บักม่วงหยังก็บ่ฮู้ แต่ว่าเขาบอกว่าบักม่วงแก้วขมิ้น บักม่วงพันธุ์นี้ปกติเวลาดิบเขาจะสีเหลืองแม่นบ่พี่น้อง หรือว่ามีหลายแบบ อันนี้หมวยก็บ่ฮู้เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อค่ะ จุดสำคัญบ่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะ บักม่วงหยังก็ได้เบิด ว่าแต่มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ พอดีหมวยมีปูแป้นพันปีค่ะพี่น้อง จั่งใดจั่งว่าพันปี แช่ฟรีซไว้ 3-4 เดือนแล้วค่ะ บ่ทันได้กินอยู่ค่ะ ซื้อมา แม่นแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะมาเฮ็ดยำปูแป้นใส่มะม่วงจ้า เอาปูออกมาจากฟรีซมาละลายน้ำแข็งมาแกะเบิ่ง ปรากฏว่าก็มันทุกโตคือเก่าค่ะ งามๆ ค่ะพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุยเลยจ้ะ คาแต่เว้าเรื่องปูกะเตรียมผักเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มาเริ่มยำกันเลยค่ะพี่น้อง ใส่พริกที่เฮาตำไว้ลงไป มื้อนี้หมวยใส่เป็นพริกจินดากับพริกขี้หนูเด้อค่ะ ความแซ่บนี่ก็ตามต้องการเลยค่ะพี่น้อง มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็จัดไปเลยค่ะ จากนั้นก็เพิ่มความนัวด้วยน้ำปูร้าพาแซ่บ ใส่น้ำปลาลงไปจืดหนึ่งค่ะ ตามด้วยน้ำตาลบักพร้าวค่ะ ผู้ใดบ่มีน้ำตาลบักพร้าวก็ใส่น้ำตาลทรายก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง หมวยก็สิใส่เจชูลงไปนำจักหน่อยหนึ่ง ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ แล้วก็เพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วยบักนาวค่ะ โคเล่โคเล่ทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่ปูแล้วก็เครื่องที่เฮาเตรียมไว้ลงไปค่ะ โคเล่โคเล่ให้เข้ากันอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง พอเครื่องกับน้ำยำเข้ากันแล้ว เฮาก็เติมผักชีลงไปเพิ่มความหอมค่ะพี่น้อง บอกเลยว่าน่ากินมากๆ เลยค่ะ ตอนนี้ก็พากไปน้ำลายแตกไปค่ะพี่น้อง หอมกลิ่นน้ำปูร้าแล้วก็หอมกลิ่นบักนาว บอกเลยว่ายำสูตรนี้ก็เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ปังจ้า
มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูยำปูแปะ หรือว่ายำปูแป้น หรือปูใบไม้ อันเดียวกันบ่พี่น้อง <laughs> ไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อค่ะ นี่ ยำใส่น้ำปูร้าพาแซ่บนัวๆ เลยค่ะมื้อนี้ พี่น้องเบิ่ง โห น่ากินมาก เหลืองๆ เลยค่ะพี่น้อง อวดก่อน มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน เอาแบบช้อนน้อยๆ ขวัดมันจั่งแบบได้ เบิ่ง ตักมัน อร่อยมาก เขาเจ้าดองน้ำปลามานี่ก็บ่ได้มีความเค็ม คือจั่งบ่ได้ดองนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อร่อย ใส่บักม่วง แซ่บเวอร์ ใส่กระเทียมดองนำ ซื้อมาดนแล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็ได้เอามายำกิน หอม ตักน้ำใส่ มันปูมันแฮงค่ะพี่น้อง มันหอม ถืกกับน้ำยำแล้วแบบแซ่บเวอร์ ใส่ทั้งซ้อนน้อยซ้อนใหญ่ ซ้อนใหญ่มันควัดมันปูบ่ได้ อันนี้เคิ่งโลเด้อค่ะพี่น้อง ปูแป้น อ่อนซ้อน มันปู เหลืองอุยหุยเลยจ้ะ อร่อยมาก น้ำยำกะนัวๆ ค่ะ อร่อย กินเพลินแฮง เพิ่นจะมีความหอมของปูเด้อค่ะพี่น้อง มันปูกับมันๆ แบบนี้ ถืกกับน้ำยำนัวๆ กินเพลิน ปูอันนี้เขาเฮ็ดหยังกินแหน่พี่น้อง นอกจากยำ เนื้อเพิ่นกะน้อยตามโตเพิ่น แซ่บ จ้ำ มะม่วงกะส้มพอดีพอดีค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้น แซ่บมาก น้ำยำสูตรนี้เฮ็ดขายได้เลยค่ะพี่น้อง อร่อยมาก ใส่น้ำปูร้า ไม่เค็ม เห็นบ่ เหลืองๆ มันปูค่ะพี่น้อง ใส่น้ำราดลงไป โอ้โห พุ้นน่ะ ซื้อปูมายำกินเอง <coughs> สะใจค่ะพี่น้อง เต็มถาด อร่อยมาก บ่ได้กินโดนแล้วค่ะพี่น้อง โดนๆ เฮ็ดกินเทื่อหนึ่งก็แซ่บๆ ยำกะละมังหนึ่ง เอาน้ำใส่ หอมแขก หวาน แซ่บ โอ้โห เหลืองอุยหุย แซ่บจ้ะพี่น้อง ขนาดว่าปูนี่ซื้อมาแช่ฟรีซไว้ตั้งแต่โดนๆ พุ้น 3-4 เดือนละ ตัวสุดท้าย แซ่บเวอร์ค่ะพี่น้อง เบิ่ง ยำกะละมังหนึ่ง <coughs> ปูนี่อาจจะเนื้อบ่หลาย แต่ว่าจักบักม่วงแหน่ หอมแหน่ <coughs> กินให้หายอยากไปเลย ช่วงนี้อากาศเย็นกะดูแลสุขภาพนำเด้อค่ะพี่น้อง จักหน่อยกะปีใหม่เนาะจ้ะ เลี้ยงฉลองนั่นนี่ <coughs> เดี๋ยวมันสิบ่ได้ม่วนนำเพิ่น ออกไปข้างนอกอะใส่เสื้อแขนยาว มื้อนี้แถวบ้านหมวยกะเทิงลมหนาว เทิงฝนริน อากาศกะครึ้มๆ มื้อนี้หมวยกะได้ยำปูแป้นเนาะค่ะ มาแซ่บๆ กะละมังหนึ่ง เบิดเกลี้ยงเลยค่ะพี่น้อง เหลือแต่ตอนพริกตอนหยังแหน่หน่อยหนึ่ง คือเก่านะคะ ถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินมูมมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ